เอามา
เจ๊แดงครับ
ค่ะแม่นค่ะพ่อวางได
โอ้ยฝันดีแล้วเจ๊แดง
ฝันดีบ่
ครับ
ค่ะ
ฝันว่า อันเขาขางัวเขาเอาเนี่ยมาให้แม่เจ๊แดง
ป๊าดสิถูกจังๆล่ะค่ะงวดนี้ ถูกแน่นอน
ครับ ผมฝันได้อยู่สวนสมเมื่อคืนนี่ล่ะบัดนี้ผมขึ้นมาฮอดบ้านมื้อคืนนี่
บ่ จ้า
เออนั่นละว่าที่โทรมาบอกเจ๊แดงอยู่มาฮอดบ้านฝันดีครับเนี่ยว่าเจ๊แดง
บ่
เขาขางัวเป็นตัวพ่อใหญ่อะไรมาเอาเนี่ยเขาเอาเนี่ยมาให้อะไรเขา เอาใส่กับคู่มาให้แม่เจ๊แดง
อืม มีการเปลี่ยนแปลงบ่พ่อเลข
เลขผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเจ๊แดงคือให้เลย
บ่ ที่นี่เจ๊แดงก็สงสัยอยู่ว่างวดก่อนบ่ตรงกันกับเลขกันงวดก่อนตรงกันกับเลขอาจารย์กุยเขาเจ้าเว้าเนาะบัดมางวดนี้เขาเจ้าว่าบ่ตรง
ครับ
เนี่ยพ่อ
ของอาจารย์กวยมี89โอมี
บ่
878กัน97คือกัน
อืม บ่
เออ ผมเบิ่งอยู่เนี่ย
มีคือกันแม่นบ่
มี97มี87
อืม ของตรงกันกับของเฮาอยู่แม่นบ่
ตรงกัน
อืม
บ่ตรงอะไรงวดก่อนน่ะผมได้จับเอาหลักสองแค่ตัวเดียวหลักสามแค่สามเท่านั้นหลักแปดก็มี86 หลักเก้าก็มี97อยู่นั่นล่ะแต่ว่างวดนี้ผมวิ่ง8กับ9
อืม 8กับ9ติ
อ่า
มั่นใจเอาตัวเก่าเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
มันใจคือเขาเจ๊แดงงวดนี้
เอา ของ
100%นี่ล่ะผมโทรมาบอกเจ๊แดงล่ะแต่ว่าตัวในใจผมเนี่ยคือ97นั่นแหละเจ๊แดง
97บ่โอ๊ย
ครับ
97เจ๊แดงเอาไว้ข้างบนหน่อยๆนึงที่บ่หลายแต่ว่าข้างล่างนั่นเอาหลายอยู่
เออผม แต่ว่าผมอยากมันออกบนนี่หรอก97น่ะนะ
บ่อ้าว
เพราะว่าเขาเอาขึ้นไปผมอยู่เทิงเฮียนแม่เจ๊แดง
โอ๊ย บ่
ครับ
โอ้ยเจ๊แดงเอา50หนึ่งบัดอัน97ล่างเจ๊แดงเอาตั้ง200ตัวพู้นเดะ
คืองวดก่อนคือผมบอกเจ๊แดงผมมัก07บนเด้นั่นน่ะ
อ๋อๆเพิ่นให้5 597นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
597 อืมเอ้า
อืม
6 685คือตรงกันกับอัน กับ
ครับ
อันลูกมดบอกเด้685ลูกมดน่ะน้องทิวเขาแหม ตรงกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ แล้วผมบ่ได้เบิ่งดอกเจ๊แดงก็อยู่ในสูตรผมนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าพวกเจ๊แดงเพิ่งจะเห็นว่ามันตรงกัน
เออผมบ่เคยเอาเลขผู้อื่นมาให้ผมเป็นหยังก็ได้ผมรับประกันเลย
อืมค่ะ
ผมเฮ็ดมาตั้งแต่ปี60ผมว่าเลข
มันใจ97เนาะพ่อเนาะถ้ามันจะมาเนาะ
ครับแต่ว่าผมมั่นใจ97นั่นล่ะ
<coughs> กับ
เจ๊แดง
85 85ตัวหนึ่ง
เออหมู่85 83มันมีสิทธิ์ออกได้หมดอะที่ผมลงไว้นั่นเจ๊แดง
บ่ 89เด้พ่อจะมานำกันได้บ่
ครับ
มักอยู่ที่89ก็ได้98
แต่ว่า98นี่ผมบ่มักดอกผมว่ามันบ่มานำกันดอก
อ๋อค่ะ
คือ3กับ7ล่ะเห็นบ่ผมเฮ็ดให้คนละตัวเลยผมบ่มีเด้37แต่แม่นบ่กะซั่นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
เออมีแต่30กับ07เท่านั้น เลขผมก็อยู่ในตารางนั่นหมดเลข3เลข0แม่นบ่เจ๊แดงว่ากะซั่น
อืม อืมค่ะค่ะแม่น
ผมบ่ไปเอาของผู้อื่นมาลงดอกผมอยากรู้จักอยู่ดอกให้มาเบิ่งเอาอยู่บ้านน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ แต่ว่าเลขอยู่บ้านนี่97นี่โอ้ดังหลายเด้เจ๊แดง
บ่ค่ะ
ครับ
โอ้เจ๊แดงก็ซื้อไว้50หนึ่ง <laughs>
เออซื้อไว้พอฟังเลยเจ๊แดงมักกะจังซื้อบ่มักกะซื้อฟังเบิ่ง
แต่ว่าเจ๊แดงมักนี่แต่ว่าหันเป็นนักที่ล่างอ่ะตั้ง200ตั้ง200ยังบ่ได้ซื้อเพิ่มอีกเลยนี่
แต่ว่าผมมักบนเด้อเลี้ยงไงเก้านี่
บ่ อื
ครับ
ม บนก็50 ตรงๆเนาะ
เอาเก็บ 79น่ะผมมักบนล่ะ
จะได้ก็ออกเบิดในล็อกนี่เนาะ
ครับอยู่ในนั่นล่ะเจ๊แดงคือเกินร้อยนั่นล่ะ
81 เจ๊แดงไปมัก83
ผม
38แฮงอยู่
ก็มักคือกันเจ๊แดงแต่ว่าผมฝันมันเป็นจังซั่นนะ
จ้ะ
นั่นล่ะเจ๊แดงแต่ว่าผมมัก97นั่นล่ะส่วนโตเด้อ
ค่ะ
เออ
97 97เจ๊แดงว่าน่าจะมาล่างนะ
จักถ้าเบิ่งเอาเด้อเจ๊แดงแต่ว่าผม
<laughs>
มักบนนั่นล่ะ
บ่ มักบนแม่นบ่83สิลงล่างบ่38อยู่ล่างบ่
ครับ 38นี่มันเป็นบนเป็นล่างก็ได้เจ๊แดง
อืมค่ะมาได้เนาะเลขเก้าตัวนี่จัด
ครับ
บนล่างกลับตัวนำบ่
ครับ
เจ๊แดง
ไอ้อันนี้ถ้าว่าส่วนตัวผมนั่นผมบ่ค่อยกลับดอกเจ๊แดงคือผมบอกกันล่ะ
อืม ถ้าตรงๆ
ผมซื้อบ่กลับเลยผมเล่นเลขจังซั่น
อืม
คือผมบอกเจ๊แดงล่ะคันสิถือก็ถือตรงๆคือ07นั่นล่ะ92 ผมมันบ่กลับผมซื้อแต่29นั่นล่ะเจ๊แดง
ค่ะ ค่ะค่ะ คันแม่นกลับถูกเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ผมบ่แม่นคนมักกลับ ถ้าซุ่มอยู่นี่เขาว่าพ่อใหญ่คือบ่กลับแต่ว่าผมให้ FC ไปอยู่นี่ผมก็ว่าให้กลับนำเด้อ เออคนอยู่บ้านก็ถือบ่หน่อยเด้เจ๊แดงว่างั้น
5กับ6ไม่มาด้วยกันเนาะ
ครับบ่ต้องซื้อใส่กันเลยเจ๊แดงถ้าเบิ่ง
โอ้ยเจ๊แดงก็ซื้อไปแล้วเนาะ
คืองวดก่อนนั่นล่ะพวกเราคนซื้อ4554เลขผมมา4เข้ามาผมว่าถ้าเบิ่ง คัน 4 กับ 5 มานำกันนั่น จังถ้ามาลงเงินกัน ผมว่าผมท้าเลย
0 กับ 1 ก็บ่มานำกัน ผู้ใดซื้อก็เสียเงิน
ออก
เดี๋ยวงวดหน้าจะพิจารณาเป็นพิเศษ
ครับ
ลืมเบิ่งหวยพ่อเนาะ
ครับผมนั่นล่ะผมฝันดีผมเลยโทรมาบอกเจ๊แดงล่ะผมฝันได้อยู่สวนสมบุระโอ้อยู่สวนบักงอบุระผมเอาเสียงเบิ่งผมเลยฝันนั่นล่ะเจ๊
อืม ค่ะ ขอให้ออกรวยๆ 81 83 86 87 85 90 93 97 95 93ก็มีสิทธิ์มาเด้พ่อ
ครับ มี
นะ
คือกันเจ๊
เนาะ
แต่ว่าส่วนมากผมมั่นใจผมอยู่เนี่ยผมย่านศูนย์มันบ่มานั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ผมสิบ่จับไป080หยังใส่นั่นน่ะ
ศูนย์ ค่ะย่านบ่มามันดังแฮงๆเนาะพ่อเนาะ
เออดังแฮงอยู่เจ้แต่ว่าผมในใจผมเนี่ยผมบ่มักแม่งวดนี่ศูนย์แม่ผมก็จับใส่ไปตามมันนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากผมมักตัวอื่นพุ่นหลายๆล่ะ
ดังแฮง บ่ มันมาหลายเที่ยแล้วเนาะศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ครับอีหลีเจ๊แดงถ้าเบิ่งเด้อเรื่องผมมักกับซุ้มน่ะซุ้ม8
อืม
3 9 3หมู่นั่น95หมู่ที่ผมบอกเจ๊แดงซื้อละ97 87หมู่นั่นล่ะเจ๊แดง
อืม97 87
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะคือออกอยู่หั่นล่ะเจ๊แดง
อ๋อ เนาะต้องออกอยู่ในนี่ล่ะเคยออกแต่สองตัวบ่พ่อสองตัวบนล่างโอ๊ยเคยออกตั้งแต่เทิงบนเทิงล่างบ่
นี่ ครับเรื่องเทียก็ออกคือผมบอกล่ะเห็นบ่02กับ90กับทั้งบนทั้งล่าง
อืม02 90ก็เทิงสาธุขอให้ถูกบน
นั่นล่ะ คันว่าผมหลอกของอาจารย์โกยแล้วก็ถือกัน29ติคืออัน20นี่บ่ถือซ้ำ
อืมค่ะแม่นแม่นบ่อ๋อ
สิว่า คือศูนย์คือ07นั่น05บ่นั่นงวดก่อนๆผมก็ถือทั้งล่างทั้งบนที่เจ๊แดง05 07อะนะ
บ่ ป๊าดขอให้ถูกเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าผมลงมาแตาเปียวๆแล้วผมก็เฮ็ดมาแตะโดนคือกัน
อืม
เรียกกันนะคันมันผมรู้จักเบอร์เจ๊แดงนั่นก็คือผมว่านั่นโอ้ยถึงจะว่าจะงวดเจ๊แดงบ่ผมต้องเว้าดอก
เนาะขอให้รวยๆนำกันอีกตลอดไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ นั่นล่ะเจ๊แดงพอได้ทำบุญทำทาน
ขอให้ สาธุเจ๊แดงก็ตั้งใจว่ามีเงินอีกจักก้อนจะไปทำบุญโรงบาลอยู่
ผมอยากให้เจ๊แดงถือกันล่ะครับอยากให้เจ๊แดงมาเที่ยวบ้านมาเบิ่งกันวัดบ้านผมสร้างเจดีย์นี่แม่
ค่ะ บ่ เอาๆๆๆซั่นพ่อขอบุญแล้วมีอีกจักสองสามงวดเนาะ
ครับ
ได้เจอกันอยู่บ้านใดเนาะพ่อ
ครับผม อยู่อำเภอวาปีละเจ๊แดงบ้านมันจัด
อ๋อๆๆไปดูไปดูพ่อไปบ่อยว่าปีปทุม
ครับ เนี่ยบ้านผมนั่นวางอันนึงกับสลองไอ้เขายกเจดีย์อันยกยอดท้อฟ้าขึ้นนั่นแม่อันวงดนตรีสวัสดิ์สารคามเขามาแสดงทุกปีแม่อันเจ๊แดง
อืม อยู่ว่าปีปทุมบ่พ่อ
อยู่ตำบลนาคาแม่เจ๊แดงออกจากวาปีมาเนี่ยเฮามาเส้นบอระบือเนี่ยก็ได้แม่อันเส้นพระธาตุนะ
อ๋ออ๋ออ๋อไปบ่อยค่ะเดี๋ยวแวะ FC อยู่นั่น FC อยู่บ้านนั่นบ้านหยังก็ล่ะสิออกอยู่ทางไปบรบือนะ
โอ้ ก็หลวงปู่ ไอ้หลวงปู่สารคามก็อยู่ฟากบ้านผมไปนี่เจ๊แดง
บ่เอาไปทางเดียวกันซั่น ปู่สารคามเจ๊แดงไปสองสามเที่ยแล้ว
อยู่บ้านหนองคองนี่แม่เจ๊แดง
บ้านหนองคองติ
ครับ เนี่ย โอ้ วัดป่าบ้านหนองคองนี่
บ่ ใกล้ๆ กันซั่น
ใกล้ๆ กัน ข้ามทุ่งนาเดียวแม่เจ๊แดงนี่ก็เหลียวเห็นบ้านหนองคองนี่
เจ๊แดงไปบ้านนี้หยังเลี้ยวซ้ายเข้าไปน่ะ โอ้ย เอฟซีไปสองสามเที่ยแล้ว บ้านใหญ่ๆ นี่จำบ่ได้ดอก ต้องโทรถามเพิ่น พวกแม่ไล่ พวกแม่แสน พวกแม่ไล่ เว้ย สิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นดอก เอา พ่อให้ถูกงวดนี้งวดหน้า เอา คันถูกอีกงวดนี้กับงวดหน้า เดี๋ยวเจ๊แดงไปยามเนาะ
ครับผม มา สิไป เจ๊แดง
หายามเอฟซีแถวนั้นพร้อม หาปู่แถวนั้นอยู่ใกล้ๆ เดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อ
สารคามมาละ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
โชคดีเด้อ เจ๊แดง มันหมานเด้อ
ค่ะ ค่ะ รวยๆ นำกันค่ะพ่อ สาธุ ให้ถูก ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เอา ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็โทรมาย้ำว่าเพิ่นฝันดี คิดว่าต้องถูกแน่นอน เพราะว่าเพิ่นถูกมาตลอดเนาะ เจ๊แดงก็ได้จัดเป็นแต่รอบแรกเลยค่ะ ซึ่ง 97 มันตรงกับผู้ใดบุที่ให้มา เจ๊แดงเลยจัดหนักไป แต่ว่าจัดหนักแต่ข้างล่างเนาะ แล้วก็โตกลับก็บ่ได้หนัก แล้วก็โตข้างบนก็บ่ได้หนัก เอาพิจารณาอีกค่ะท่านผู้ชม ซื้อเลขสามตัวนี่ 85 ตัวรองเนาะ 685 น้องทิวเขาบอก 87 เซียนไชยา 9 ตรงกับเซียนไชยา แล้วก็ 597 เอาท่านผู้ชม เอาพิจารณาเอาเนาะค่ะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ กับหวยพ่อทองดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักมา สบู่ก็ทักมาค่ะ สบู่หกก้อนส่งฟรี หกก้อนส่งฟรีนะคะ สำหรับสบู่ โปรครีมเฮาก็อยู่ที่ 1,200 ถึงวันที่ 5 นี้เท่านั้นนะคะ รีบสั่งจองเข้ามาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ